สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์เทเรซาภัทราวดีทาสุวรรณสำหรับถ้อยคำของพระคุณเจ้าปีแอร์ลัมแบร์เดลามอสที่ซิสเตอร์ประทับใจ คือไม่มีประโยชน์อะไรต่อความรอดของวิญญาณเท่ากับกางเขน และไม่มีอะไรเป็นอันตรายต่อความศักดิ์สิทธิ์เท่ากับความสนุกสนาน อิสรภาพในการเลือกเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรามนุษย์ ในการที่จะทำความดี และแสวงหาความรักของพระองค์ผ่านทางกางเขน Sisters รู้สึกประทับใจในถ้อยคำนี้ของพระคุณเจ้า ซึ่ง Sisters เองในฐานะที่เป็นลูกสาวของพระคุณเจ้า ในคณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่นี้ทำให้ Sisters ได้กลับมาย้อนดูชีวิตของ Sisters เองว่า ในแต่ละวันนั้น Sisters ได้ทำอะไรเพื่อเป็นการแสวงหาความรอดของวิญญาณบ้าง ก็คือ Sisters ตั้งใจในทุกๆวันว่าจะสละน้ำใจของตนเอง ในทุกเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของ Sisters เช่น จากที่เป็นคนอารมณ์ร้อนก็จะเป็นคนที่ใจเย็นและฟังให้มากขึ้น ซึ่งในสิ่งที่ Sisters ทำนั้น อาจไม่ใช่ทุกครั้งที่ประสบผลสำเร็จ อาจมีบางครั้งที่ล้มเหลว แต่ Sisters ก็ไม่ได้ย่อท้อที่จะเริ่มต้นใหม่ บางครั้งในความผิดหวัง ความล้มเหลวนั้นทำให้เรานั้นเข้มแข็งมากขึ้นทำให้ชีวิตผู้รับเจิมของเรานั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น Sisters ก็วิงวอนขอพระพรจากพระเจ้าในการที่จะเป็นพลังหนุนนำชีวิตของ Sisters นั้นให้ก้าวผ่านเหตุการณ์ต่างๆ และทำให้ Sisters นั้นรู้จักที่จะยอมรับ โปรดให้ข้าพเจ้าเจ็บยิ่งขึ้น แต่โปรดให้ข้าพเจ้าอดทนยิ่งขึ้นด้วยเถิดพระเจ้าข้า ในยามที่เรามีปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา บางครั้งเรามักจะมีคำถามมากกว่าการยอมรับ Sisters รู้สึกประทับใจในอีกประโยคนี้ของพระคุณเจ้าทำให้ Sisters นั้นได้มีเวลาในการที่คิดและรำพึงไตร่ตรอง รู้จักที่จะยอมรับในความผิดหวัง ในความทุกข์ต่างๆ บางครั้งอาจจะไม่สมหวัง แต่ให้เรารู้จักที่จะวอนขอพระพรจากพระ ให้มองเหตุการณ์ต่างๆ นั้นเป็นเหมือนกับพระพรมากกว่าการบ่นว่า Sisters ก็วิงวอนขอพระพรจากพระองค์ ให้พระนั้นได้นำทางชีวิตของ Sisters ให้รู้จักยอมรับ และให้มองว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เป็นพระองค์ที่นำทางและอนุญาตให้เกิดขึ้นกับชีวิตของ Sisters